สวัสดีค่ะ YuRiukuri นะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทุกคนได้รู้จักกันอีกแล้วนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะมีใบหน้าที่ดูเด็กลงนะคะ อยากมีใบหน้าที่ดูตึงกระชับ และที่สำคัญดูชุ่มชื้นสุขภาพดีดูฉ่ำน้ำอีกด้วยค่ะ โดยผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ชื่อว่าครีมหอยเป๋าฮื้อ Luxury Abalone Cream จากแบรนด์ Malissa K.I.S.S ค่ะ ซึ่งเจ้าครีมตัวนี้นะคะ ก็ผลิตมาจากประเทศเกาหลีเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เมื่อยูริได้ยินคำว่าเป็นครีมหอยเป๋าฮื้อยูริก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นครีมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในใจก็แอบคิดอยู่ว่าเฮ้ยความที่เขาเป็นครีมหอยเป๋าฮื้ออ่ะก็ต้องหนักผิวแน่เลย เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าเจ้าหอยเป๋าฮื้อเนี่ยมีคุณสมบัติในการบำรุงผิวเยอะมากนะคะ แต่ว่าครีมส่วนใหญ่ที่ทำจากหอยเป๋าฮื้อเนี่ยมักจะหนักผิวแล้วก็ไม่สบายผิวเลยค่ะ แต่อยากจะบอกตรงๆนะคะ ว่าเจ้าครีมตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ แตกต่างจากครีมหอยเป๋าฮื้อทั่วๆไปมากๆเลยนะคะอ่ะก็เล่ากันมาสักขนาดนี้แล้วนะคะคงอยากจะดูรีวิวนี้กันแล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะ อย่างนั้นเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย ปิ้ง Luxury Abalone Cream by Malissa K.I.S.S อีกระดับของการปฏิบัติผิวด้วยนวัตกรรมที่ส่งตรงจากประเทศเกาหลี ครีมเดียวที่รวบรวมส่วนผสมอันล้ำค่าหายากและทรงอานุภาพ สี่ ชนิด เพื่อผิวชุ่มชื้นกระจ่างใสอ่อนเยาว์ยกกระชับ เผยผิวให้สวยอย่างสมบูรณ์แบบ โดยมีส่วนผสมหลักคืออาบาโลนหรือหอยเป๋าฮื้อ ซึ่งชาวจีนและชาวเกาหลีให้สมญานามว่าเป็นโสมอายุวัฒนะแห่งท้องทะเล และได้ถูกใช้เป็นยาบำรุงสุขภาพตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจะช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้กับเซลล์ผิวและปรับผิวให้ดูขาวกระจ่างใส นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมอันล้ำค่าและทรงอานุภาพ ในการฟื้นบำรุงและดูแลผิวอีกดังนี้ บัวหิมะจะช่วยปลุกความอ่อนเยาว์และความเปล่งประกายให้ผิวดูขาวกระจ่างใสค่ะ สาหร่ายสีแดงจะช่วยเสริมความชุ่มชื้นให้ผิวยาวนานต่อเนื่องถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ทำให้ผิวดูฉ่ำอวบอิ่มมีชีวิตชีวา คาเวียร์สีเขียวจะช่วยปรับสมดุลให้แก่ผิวเติมเต็มร่องริ้วรอย และทำให้ผิวดูเรียบเนียนตึงกระชับค่ะ งั้นเรามาดูเนื้อครีมของเขากันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งเนื้อครีมของเขานะคะ จะมีลักษณะใสๆคล้ายๆกับเจล และก็จะสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว และทำให้รู้สึกว่าเย็นสบายผิวอีกด้วยค่ะ ส่วนวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ โดยเราจะแต้มเนื้อครีมบริเวณหน้าผากและแก้มและคางค่ะ จากนั้นนะคะก็นวดบริเวณแก้ม โดยนวดวนขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นก็ให้มานวดต่อบริเวณคางและหน้าผาก โดยวนตามลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆใช้ปลายนิ้วนะคะ ยกขึ้นแบบนี้ โดยวิธีการนี้นะคะจะช่วยเสริมประสิทธิภาพทำให้เนื้อครีมซึมซาบได้อย่างล้ำลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะก็สำหรับยูริแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ทดลองใช้มาเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าครีมตัวนี้มีความโดดเด่นมากๆ เป็นครีมบำรุงผิวหน้าที่แตกต่างจากครีมหอยเป๋าฮื้อทั่วๆไปมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเนี่ยมีเนื้อที่เบาบางเป็นพิเศษใช่ไหมแล้วก็สามารถบำรุงผิวหน้าได้ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องความชุ่มชื้น เป็นพิเศษเลยค่ะ อย่างยูริเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยยูริก็จะหาครีมที่จะช่วยเติมน้ำให้กับผิวเป็นส่วนใหญ่นะคะ โดยเจ้าครีมตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลย คือจะทำให้หน้าเนี่ยดูอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ที่สำคัญยังดูแบบว่ากระจ่างใสขึ้นอีกด้วยนะคะ คือต้องไปลองเองถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงนะ ก็สรุปแล้วนะคะยูริคิดว่าเจ้าครีมตัวนี้คุณภาพดีมากๆเลยนะคะ เมื่อเทียบกับราคาแล้วถือว่าไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับ counter brand แพงๆเลยด้วยนะคะ ก็เป็นว่าตอนนี้เขาก็มีวางจำหน่ายหลายที่มากๆ ถ้าใครสนใจอยากจะไปลองหาซื้อมาใช้แบบยูรินะคะ ก็สามารถไปเดินดูตามที่ Watsons นะคะ tsuruha นะคะ villa market eveandboy แล้วก็ website ดับเบิลยู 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 ดอท ช็อปแอทเซเว่น ดอท คอม หรือว่าตัวแทนจำหน่ายของเขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมตาม website ที่ยูริแปะให้ข้างล่างนี้เลยจ้า นี่เลยนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่ายูริจะแปะรายละเอียดต่างๆให้นะคะ ข้างล่างคลิป YouTube เลยนะคะ สามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยค่ะ วันนี้ยูริคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็ไว้มีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆเนี่ยจะเอามาแนะนำกันอีกเช่นเคยแล้วกันนะคะ ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ